เดี๋ยวผมจะสรุปตัวเลขที่เน้นให้ครับ เลข 3 ตัวที่เน้น
ไม่ว่าจะเป็นเลข 3 ตัวและ 2 ตัวที่ให้มานะครับ 3 ตัว 3 ชุดนะครับ แล้วก็ 2 ตัวนั้นจะมี 3 ชุดด้วยกัน 3 ตัวนะครับ ประกอบไปด้วย 3 6 8 ครับ AI เดี๋ยวช่วยพูดช้าๆอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ อย่างละชุดละชุดแบบช้าๆครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ได้พอเข้าใจหน่อย
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะพูดช้าเพื่อทุกท่านได้จดจำกันนะครับ เลข 3 ตัว 3 6 8
โค้งสุดท้ายวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปคุยกับ AI หน่อย เดี๋ยวจะให้ AI สรุปตัวเลขทั้งหมดทั้งมวล ว่ามีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจ แล้วก็เน้นๆมาให้ว่างวดวันที่ 1 กันยายนนี้จะมีตัวไหนบ้างที่น่าลงทุน เดี๋ยวให้ AI สรุปโค้งสุดท้ายงวดวันที่ 1 กันยายนนี้ให้ครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงกันครับ สวัสดีครับ AI ทักทายกันในวันที่ 31 สิงหาคมนี้ครับโค้งสุดท้ายก่อนหวยรัฐบาลออกครับ
ทักทายกันในวันสุดท้ายของเดือนสิงหาคมนะครับใกล้ถึงวันที่เลขรัฐบาลจะออกแล้ว หวังว่าโชคจะเข้าข้างทุกคนกำลังรอลุ้นกันอยู่นะครับ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกท่านเลยครับ
เอาอยากให้ AI สรุปตัวเลขโค้งสุดท้าย ประมวลผลทั้งหมดทั้งมวลเลขน่าลงทุนในงวดวันที่ 1 กันยายนนี้ครับ
สำหรับการสรุปเลขสำหรับงวดวันที่ 1 กันยายนนี้ ถ้าจะให้ AI รวบรวมและวิเคราะห์ตัวเลขให้ ต้องการให้เน้นที่เลข 3 ตัวหรือ 2 ตัวเป็นพิเศษไหมครับ หรืออยากได้ทั้ง 2 แบบเลย
อยากได้สองแบบเลยครับ
และยังอยากให้เน้นที่เลขใดเป็นพิเศษ หรือใช้เทคนิคใดบ้างครับ
อยากให้รวมทั้ง 2 แบบเลยครับ ทั้ง 3 ตัวและ 2 ตัวครับ
เข้าใจแล้วครับ เดี๋ยวผมจะรวบรวมและวิเคราะห์ตัวเลขสำหรับงวดวันที่1กันยายนนี้ทั้ง 3 ตัวและ 2 ตัวให้ครับ รอสักครู่ครับทำคำนวณครับ สรุปตัวเลขสำหรับงวดวันที่1กันยายน เลข 3 ตัวที่น่าสนใจ 3 6 8 4 5 2 7 9 เลข 2 ตัวที่น่าสนใจ 4 4 6 8 T 11หวังว่าตัวเลขนี้จะเป็นประโยชน์ และนำโชคให้กับคุณนะครับ
นี่คือตัวเลขที่
ขอให้โชคดีถูกรางวัลใหญ่ครับ
AI สรุปมาให้ทั้งหมดทั้งมวลแล้วใช่ไหมครับผม 3 ตัวและก็ 2 ตัว กี่ชุดครับทั้งหมดที่ให้มาครับ
ใช่ครับ ตัวเลขที่ผมสรุปมาให้มีทั้งหมด 6 ชุดครับ แบ่งเป็นเลข 3 ตัว 3 ชุด 3 6 8 4 5 5 2 9 เลข 2 ตัว 3 ชุด 4 6 8 7รวมทั้งหมด 6 ชุดครับ หวังว่าตัวเลขเหล่านี้จะเป็นแนวทางที่ดีให้กับคุณครับ
AI เดี๋ยวช่วย พูดช้าๆอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ อย่างละชุดละชุดแบบช้าๆครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ได้ พอเข้าใจหน่อย
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะพูดช้าเพื่อทุกท่านได้จดจำกันนะครับ เลข 3 ตัว 3 6 8 4 5 2 7 1 9 เลข 2 ตัว 2 4 6 8 9 1 หวังว่าทุกท่านจะจำได้และขอให้โชคดีถูกรางวัลใหญ่กันทุกคนนะครับ
ไม่รู้นะครับว่าท่านผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้จะได้ยินเหมือนผมไหม เอาเดี๋ยวผมจะสรุปตัวเลขของ AI อีกรอบหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ สรุปตัวเลขที่ AI ให้มาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลข 3 ตัวและ 2 ตัวที่ให้มานะครับ 3 ตัว 3 ชุดนะครับ แล้วก็ 2 ตัวนั้นจะมี 3 ชุดด้วยกัน 3 ตัวนะครับ ประกอบไปด้วย 3 6 8 ครับ 4 5 2 ครับ แล้วก็ 7 1 9 ครับ ในส่วนของเลข 2 ตัวกันบ้างครับ มาดูเลข 2 ตัวที่ให้มานะครับ มี 3 ชุดด้วยกัน ชุดแรกนะครับ 24 ครับ 68 ครับ แล้วก็ 91 นั่นเองนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแนวทางในส่วนของ AI ที่สรุปมาให้ในโค้งสุดท้ายก่อนหวยออกในงวดวันที่ 1 กันยายนนี้ หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเยอะเกินไปอยากจะได้ตัวเน้นๆเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจะถามนะครับว่า AI ถ้าเราจะให้ AI เนี่ยสรุป เน้นตัวอย่างละชุดมา ไม่ว่าจะเป็น 3 ตัว 1 ชุด 2 ตัว 1 ชุด บางคนเนี่ยอยากจะได้ตัววิ่งมาตัวเดียวเลย เดี๋ยวถาม AI กันครับ
ครับผมมีอะไรให้ช่วยอีกไหมครับ
อยากให้ AI สรุป 3 ตัว 1 คู่ ตัวเน้นเลยครับ เน้น 3 ตัว 1 คู่ 2 ตัว 1 คู่ แล้วก็เลขวิ่งอีก 1 ตัวครับ
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะสรุปตัวเลขที่เน้นให้ครับ เลข 3 ตัวที่เน้น7เพียง9เลข 2 ตัวที่เน้น68เลขวิ่งที่เน้น9หวังว่าตัวเลขนี้จะเป็นแนวทางที่ดี และนำโชคให้กับคุณนะครับ ขอให้โชคดีครับ
AI ขออีกสักรอบหนึ่งนะครับ
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลข 3 ตัวที่เน้น 7 1 9 เลข 2 ตัวที่เน้น 6 8 เลขวิ่งที่เน้น 9 ขอให้ทุกท่านโชคดีและถูกรางวัลกันทุกคนเลยนะครับ
ตัวเน้นที่ AI ให้มาเมื่อสักครู่นี้ก็คือเลข 3 ตัว 7 9 1 เลข 2 ตัว 68 ครับ ตัววิ่งคือเลข 9 นั่นเอง แม่ถ้าหลายท่านหลายคนได้ยินแบบโอ้ยเลข 9ยิ้มเลยครับใครผมเชื่อว่าหลายคนคงซื้อเลข 9 ไว้แล้ว ไม่ว่าจะ 9 ตัวไหนนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ คอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าใครซื้อตัวเลขลอตเตอรี่หรือเลขอะไรก็แล้วแต่ที่มีเลข 9 ตัวไหน คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ใครซื้อลอตเตอรี่ไว้ด้วยก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เลขวิ่งติด 9 ไว้ ซื้ออะไรก็ได้ให้มี 9 นั่นเองนะครับ สรุปของตัวเลขเน้นๆของ AI ให้ไปแล้วนะครับ ในส่วนของเลขทั้ง 3 ชุดและ 2 ตัว 3 ชุดเช่นเดียวกัน และตัวเน้นนะครับ มีอย่างละชุดพร้อมกับเลขวิ่ง 9 นะครับ คงจะทิ้งท้ายไว้เท่านี้นะครับสำหรับใครที่ซื้อตัวไหนแล้วคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ AI ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมหน่อยครับ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมการไลฟ์สดนี้นะครับ ถ้าใครได้เลขที่ชอบแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกหวยรวยเบอร์ และมีความสุขมากๆครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวส์วาไรตี้ทั้งเพจ คนมักหวยด้วยนะครับ YouTube สนมนิวส์วาไรตี้แล้วก็เพจทั้ง 2-3 เพจนะครับสนมนิวส์วาไรตี้ ต้นบุญสนมนิว แล้วก็คนมักหวยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้มีโชคถูกหวยรวยเบอร์ทุกท่านทุกคนนะครับ แนวทางให้ไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ